กลับมาหลาย
หัวครับ
อ่ะพ่อพ่อพ่อลูกพ่ออื
ไหนเจ้าบอกหัวเหมือนค่อยเลยก็ค่อยบอกว่าหัว
ไม่ไม่ใช่ มันยังไม่โผล่ถึงออกข้างนอกไง
อื
โอ้นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รู้นั่นน่ะวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
มาแล้ว
อือ เอามาลูกอือ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยช่วยมันเจ็บด้วยนะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยมันเจ็บด้วยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว
เจ็บไม่ออก สงสารมัน
เฮ้ยแย่งไงเนี่ยแย่งไงเนี่ย
เดี๋ยวไฟไปส่องหนังมันตาย อือ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เออ
อ่ะลองฟัง
เออมามามาแบ่งออกมาสู่ก่อนแบ่งออกมาสู่ก่อนอือ อือ แบ่งออกมาสุดแบ่งออกมาสุดอือ
อุ้ยสองตัวนี้
อือ
ดำเมี่ยมเลย
บัว บ่เคยเห็นหาตัว
ดำเบิด
อือ
ใครจะเอาตัวไหนมาจอง
เอาเคยเห็นเห็ดขอดแมวแล้วก็ไม่เห็ดขอดหมา
โอ้
แบ่งลูกแบ่งออกมาสุดลูก มันเจ็บท้องมันต้องลูกท้องมันเจอมัน
อันนี้ตัวที่หกใช่ไหม
ตัว
เออ
อืม
ที่หกแล้ว
ดำดำเหมี่ยมเลยสองตัวตัวนี้กับตัวตัวที่ห้า
จะมันจะมาอีกไหม
มันต้องมาอีก
อืมท้องมันแข็งอยู่เนี่ยท้องมันยังปั่นนะพอมาลงออกมาอื
น่าจะแตก
มาแล้ว
อ อื
ออกแล้ว
อ ดำเมี่ยมดีแล้ว เนี่ยตัวนี้ดำมากเลยตัวนี้ตัวที่ห้าเนี่ยตัวนี้เนี่ยตัวนี้ตัวที่ห้า ไม่
โอ้ไม่เคยไม่เคยเห็นใกล้ขนาดนี้
เออไม่เคยเห็นจริง
โอ้มันถิงห่างมากแล้วมันมันมาถึงห่างเลยเนาะ
โอ้มันออกท้องถุงน้ำคร่ำอย่างนี้เลยเหรอ
มันกินแม่มันกิน
เออมันกัดมันกัดสะดือ
โอ้ย
ถ้าเป็นคนก็สิหมอตัดสะดือนะ
มันเฮ็ดสะอาดเลย
มันเป็นสัญชาตญาณ
อืม
มันแบบมัน
ของแม่
อืม
เลียให้
สัตว์เป็นสิล่ะ
เลียให้แข็งคาบคาปากเลย
งัวคือกันงัวเป็นจั่งซี้ล่ะ
อืมแม่น
คุณดูเขากิน
งัวคันคันเราบ่ท่าเบิ่งน้องกินฮอดน้อง
ถามว่าถาเอาหกมันก็ไม่ได้กินหกมันนะอืมไม่ได้กินห้อง
แล้วอันนี้ที่ไหนแล้วอันนี้กินไหมเนี่ย
กิน
นั่นดิ
คือแมวอ่ะไม่เนี่ย
มันต้องกิน มัน
คนกินไหม
เอาไม่น้องหมาใครจะไปกิน
อาย
คันมันกินได้ก็กิน หมอเขาบ่ให้มานำเนาะ หมอเขาบ่ให้กลับบ้านมานำ
โอ้โอ้ดูมันดิ้นเลย
อุ้ยไม่ไหวไปเหยียบหัว้
โอ ยออกมาแล้ว นี่
อุ้ยท้องสีขาวตัวนี้ท้องสีขาวเลย
แข็งแรง
อุ้ย
หน้า
มีมี
ท้อง
ตา
ตัวหนึ่งสีขาว
อุ้ยสะดือสะดืออุ้ยไม่เคยเห็น
ไม่มันกัดสะดือมันมันกัด
มันกัดเลย
แม่เขาจัดการเอง
ทำคลอดทำคลอด
นี่
ขันเป็นแมวเนาะได้หลายเลยได้นี่
อืม
อืม
มาเฝ้าเอาบันนี่
ตัวผู้มีแล้ว เมื่อตัวแม่จะตัวสองตัวเนาะ
สอง
ตัวแม่สองตัวผู้สามสี่แล้ว
โอ้แข็งแรงเออดีแล้วดีแล้ว
เออดีแล้วเป็นตัวผู้นะ
เออเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันดูมันเดินลงมาฉันไปเฮ็ดหมันได้ป่ะ
อืม
เอาไปทำหมันเลย
เอ้าทำไมมันไม่ร้องแข็งแรงแข็งแรงนะลูก
เดี๋ยวต้องให้แม่มันเลียให้มันแข็งเลย
อืมมันยังมัน เอาเอามามาดิมันก็อุดปากมันแมนอยู่บ่
อุ้ยมันตายไหมเนี่ย มันตายไหมเนี่ย
มันแดง
บอมันต้องให้มันมันเลีย
บ่ดิมันคืออุดปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอมันก่อน
เลียให้มันอ่อนมันออก
นี่มัน
เออ
ดิ้น
โอ้
มามัน
อยู่
นั่นไง
อุ้ยตัวนี้
ตกใจหมด
ตกใจหมด
เออตัวนี้ท้องสีขาวเนี่ย
คนลุ้น
ย่างอีกด้วยเนี่ย เนี่ย
อืม
ส่งเสียงเลยลูก
บนเป็นสิบหรือว่ามึงเอ้ย
ต้องตีตูดให้มันตีตูดให้มัน
อ่า
อีหยังล่ะ
ส่งเสียง
อืมขอค่อยพังห้อง ถึงจะกินข้าวไม่ลงเลยนะคุณ
เออจะไปมึงอย่าไปเกิดที่ละอ๋อนึกว่าขี้เดียด
เป็นห่วงหมา
บอกว่าจะขี้เกียจ
ไม่นางเป็นห่วงหมานางชอบชอบ
อ่ะกัดลูกกัดออกกัดออกไว้กัดออกกัดออกเออกัดออกมันเบิดกัดออกกัดออกอีก
คันเป็นแมวนี่ได้น้องหลายเลย
กัดออกมันจันอืมเออแต่เป็นแม่เดี๋ยวน้องหลายตัวเนาะ
เรามาเฝ้าเอาจั่งซี้น้องหมามันเฮ็ดบ่ได้คือน้องแมวเนาะ
อุ้ยมันสะอาดเนาะ
เอาอัน มีมือนึงเอาอ่อนติดเปิดมาได้ได้เอาให้เรา
ลองแล้ว
ไปเฮ็ดมาเลย
เอาให้เราวันนี้
โอ้กลืนน้ำลายกับหมาโอ้
สาวมาแม่ นขี่แมวเต็มห้องเลย
ตายแล้วลูกฉันไม่ต้องดู
มาเบิ่งเห็นตาเห็นโตเหม็นเหม็นอย่างนี้ขี้แมว
ดูไม่ไหว ไอ้พ่อมันดูไป
บอกว่าน้ำแฟนได้กลิ่นขี้แมวไหมวะไม่ใช่มันว่า
ดีนะห้องห้องพี่เขาแบบสะอาดอืม
ไม่เคยเลี้ยงแมวนะไม่ใช่แมวห้องนั้นหรือไม่เขากลับบ้านแล้วว่า
อืม
เหม็นแน่เลยมันนี้จนยังมาแรงก็เลยบอกว่า
ทำไมมันนิ่งอ่ะ
ขอคืนอืม
นี่
แล้วหนูฟังว่าเราบ่มักแมว
อืม
อืมเป็นแม่มันบอกเหม็นแห้งขี้แมวในห้องบ่เคยเลี้ยงแมวเทื่อ
เอาไปอันนั้นแล้วนะเพิ่นได้เอาให้เพิ่น
เออ อืม
ไปไปกิน
เฮ็ด
เอา
อืม
นม
เป็นหยังเราบ่ได้
หยังเรียบร้อย
เดี๋ยวรอก็โผล่อุ้ยแต่ง่วงออกมาส่วนสิยืนได้เนาะ
โอ้ยได้มา ป้าเราให้มาใส่ถุง
โอ้ยขามันน้อย
เป็นถุง
ขามันยาว
แต่อันอันนี้ให้มามันเป็นเป็นลูกกอก
เออ พอมัน พี่แหวนพอมันแห้งแล้วมันก็ดูเป็นหมาเนาะ
อันนั้นก็ให้ อันนั้นก็ให้อันนี้ป้าเราให้
มันเป็นแบบนี้มันเหมือนหมูอ่ะ
อันนี้ได้มาบ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้ตากได้ตากแดด
เอาไปหา ใส่ขมิ้นยัง
เดี๋ยวมันก็ผู้อุ้มตีนมันเป็นแต่อุ้มตีนใหญ่คือพ่อมันเนาะ
กะบ่ ตากแต่แดดกับน้ำค้างได้ที่สุดแล้วก็เอาใส่ผ้า
ตัวใหญ่ดิ
อันนี้จะตาลำคาญว่าลำคาญแล้ว
อืม
เพิ่นให้ตากเจ็ดเจ็ดแดดเจ็ดน้ำค้าง
มันไม่ได้ออกมาทีเดียว
อืมเดี๋ยว
หน้ามันใหญ่คือพ่อมันหน้า
ตาเข้าไป
คันคันได้แล้วก็เอาไปให้เพิ่
มันบ่แหลม
ตัวขมิ้นมาเออยังไงแต่ว่ามา
น
ว่าจะ
ขมิ้นเนาะ
แต่ว่ามันเป็นเคยเอาไว้
บ่แม่น ก็จะบอกว่าไม่ใช่หมู
ได้อยู่เดะ
เออ
เคยเอาไว้แล้วมันเป็นผงอยู่เดะ
อืมของเราเป็น
เป็นแบบ
ของเราเป็นถุงหนึ่งถุงหนึ่งเลย
มัน
เป็นแบบ
หนูบ่ได้เก็บแบบว่าเอาหยังห่อ
อืมเป็นเป็นเป็นรูปแบบนี้เลยอย่าง
ทับลูกแล้วแท
ปุ๊บเฮาเฮาล้าง้แล้วปุ๊บเฮาขมิ้นทาเลย
มันเลียดากมัน
ทาแล้วก็ไปตาก
อืม
บ่ยากปานนั้น
แต่ว่านี่แม่เพิ่นตากแดด
อืม
แต่บ่ได้เอา
มันทับลูกมัน
เอาไปหาผ้าวัดก่อนไปไหนล่ะเอาอันใส่ผ้าบาทิชชู่ไปเอาวางใส่ผ้าให้เพิ่นน่ะนะ
มันนอนจั่งซี้บ่คันออกมาแล้ว
เพิ่นสิบ่รู้ว่าเพิ่นเลี้ยงแมวเนาะ
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเอาไปอันนั้นแล้วเอาไปแบบที่เขา
เป็น หาตัวมัน
นี่ล่ะ
บวช
ไม่ใช่
เออไปเรียนในกองอ๋อ
มันยังไม่แห้งเลยอืม
เออ เพิ่นเลยบ่
ออกมาใหม่
แต่ว่ามื้อนี้เอาไปวางใส่
แล้ว
แม่มันแท้ปุ๊บมันก็เจ็บหน่อยนึงมันก็ร้อง
ผ้าหลวงพ่อเลย เอาเข้ามาทั้งดวงเลย
มันมีนมกี่เต้าอะ
มันเอาเข้ามาทั้งทั้งล่างเลยว่าระวาง
ห้าบ่
ๆ
ใช่ไหม
อุ๊ยนับเบิ่งเด้อแปดปะ
มาเลี้ยงเองให้หลวงพ่อเลย
น่าจะ
แต่เขา
แปดสิบพู้นละ
อิ่มแล้วระวังสิ เอา
แปดตัวแล้วเอ้า
เรียกแล้วมัน
เอ้า ผู้เฒ่าเพิ่นว่าคันหมามันนมตรงตรง นมตรงเท่าใดเกาะ นมตรงหมาลูกออกมาก็สิ
มัน เมื่อคืนมันนั่งนับอยู่
สิ
เมื่อเออเมื่อคืนนับนับเมืองเมื่อคืน
แปดไหม แปดไหม
ไม่ไม่ถึงมาเจ็ดเต้านี่แหละที่มันที่มันตรงตรงนะ แต่น้ำนมมันไม่ออกเมื่อคืนบีบมันอยู่เอาข้าวมันกินน่ะ
ตื่น
นานเป็นหมาน้อยแล้ว
เข้าใจบ่
หก
บ้านหมด
ตื่นเออมันก็รู้นะ อุ้ยตัวนั้นทำไมสวยอลังจังตรง
เนี่ยตัวนี้สวยมาก
ตรงกลางอ่ะเออ
มันมีตัว อัน
อุ้ย
เนี่ยตัวนี้ตัวที่ห้าตัวนี้จำได้เลยตัวที่ห้าเนี่ย
ฉันชอบตัวนั้นตัวดำดำ
ดำเลี่ยมเลย
เดี๋ยวเอาพรุ่งนี้เอาหมูมาเลือกเอานะ เอาไปเป็นเพื่อนหมูนะสักสองตัวไป
อุ๊ยตายแล้ว
ที่เคยทำ
แดงเอาลูกมาพี่แดงเอากินเลย
พี่แหวน อิหยัง
เอากลับบ้านด้วย
ทำไว้
บ้าบอมันต้องกินนมแม่มันมันสิอันเอิ้นพากแม่ได้เลย
อืม
พี่แหวนก็ดูหมูข้างนึงดูหมาข้างนึง
โอ้บ่
ตัวดำนั่นออกมาอีกแห้งแต่สิหลายอีก
พอมาอีลูกพอมาอีไว้ เออตัวดำอีก
มันหมัน
ตัวดำเหมือนท้องเต็งเหมือนแปดเต้าเลยนะ
อืม อีกไม่เท่าไหร่หรอกนั่นนะ
ท้องมัน มันเต็งไปหมดเลยอ่ะ
ตัวนั้นสิบ่ปานใดดอก
เอาไอ้ดำก็ท้องเหรอ
ท้องตัวดำตัวหนึ่งเนาะ
เออ
เออเอา
ตอนแรกมันมา
ยัง
ดำมีสองตัวตัวนึงตัวตัวตัวเมีย
ละ อีดำชอบอยู่ใต้รถล่ะ
ตอนแรกมันมาตัวสีน้ำตาลนั่นหอข้างเทิงนั่นแหม
หนูคิดแล้วว่าออก
เออเออ
แต่มันบ่ติด
จากท้องรถเลยอีหลี
เออ
บัดนี้ตัวดำมาสงสัยน้ำเชื้อแรงว่ะ
เออ
สงสัยตัวนั้นเพิ่นเฮ็ดหมันมันโตใหญ่
มันนำบอกมันนำทุกมือ อืมมันตัวใหญ่
แม่ของพ่อใหญ่กะบะอั่นเลี้ยงไก่น่ะ
เออ เออ พอไม่รู้พอไม่ไว้พอไม่ไว้หมูย่าง
โอ้
โอ้ดูตัวล่าสุดฉันหิวนมเลยดูดูนมตัวล่าสุด
ว่ามันยังเหลืออยู่เลยเนี่ย